สวัสดีค่ะ พบกับโบ P.ONE อีกแล้วนะคะ เจอกันแบบนี้นะคะ ก็นำผลิตภัณฑ์ดีๆ มานำเสนอให้นะคะ วันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ที่จะหยิบมารีวิวนะคะ จะเป็น DVD สอง DIN หรือว่า ทู DIN นะคะ Sony XAV W หกห้าหนึ่ง BT นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นอกจากตัวเครื่องที่มาในกล่องนะคะ มีอะไรมาบ้างค่ะ นี่นะคะก็เป็นหน้าตาของ Sony นะคะสอง DIN นะคะ รุ่น XAV W หกห้าหนึ่ง BT นะคะ ตัวนี้นะคะก็มีขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นะคะ ฟังก์ชันก็คืออรองรับแผ่น DVD นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้มีฟังก์ชันเพิ่มพิเศษก็คืออรองรับ Bluetooth นะคะ อุปกรณ์ที่มาพร้อมกับหน้าจอสอง DIN Sony ตัวนี้นะคะ ก็จะมี ชุดสายไฟนะคะ แล้วก็รีโมทค่ะ อุปกรณ์สำคัญเลยก็คือตัว Bluetooth ตัวนี้จะมีฟังก์ชัน Bluetooth เข้ามา แล้วก็ control พวงมาลัยนะคะ แล้วก็คู่มือนะคะ คู่มือ คู่มือการใช้งานของ Sony ตัวนี้มีทั้งเมนูภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยนะคะ ค่ะ ได้รับชม Sony XAV W หกห้าหนึ่ง BT แล้วนะคะ นอกจากผลิตภัณฑ์ของ Sony นะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการสอบถาม จอตรงรุ่น Android หรือว่าผลิตภัณฑ์อย่างอื่นเกี่ยวกับรถยนต์นะคะ ติดต่อได้ที่ P.ONE เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า สาม แปด เจ็ด แปด หก นะคะ หรือแวะชมเว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท คาโปมาร์เก็ต ดอท คอม นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ